อีกคำถามหนึ่งรองสุดท้ายแล้วกันนะครับเขาถามว่า ผมมีคำถามรบกวนอาจารย์นะครับช่วยตอบหน่อยได้ไหมครับผมอยากรู้เกี่ยวกับการให้มอสของหุ้นแต่ละตัวซึ่งบางตัวการให้เยอะไปอาจจะไม่ได้ซื้อบางตัวให้น้อยไปก็อาจจะส่งผลกำไรไม่ดี เท่าที่ควร เราจะมีการดูอย่างไรครับว่าควรให้มอสของหุ้นแต่ละตัว เท่าไหร่
โอ้ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่คำถามนี้จริงๆแล้วเนี่ย มัน เป็นคำถามที่ข้ามขั้นตอนมา จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเลือกว่าจะซื้อหุ้นตัวไหนประเภทไหน มอสเท่าไหร่ส่วนลดเท่าไหร่เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นคือเป้าหมายครับมาก่อน ว่าเป้าหมายและความเสี่ยงของเราเนี่ยเรารับได้เท่าไหร่ นะครับถ้าเราตั้งเป้าหมายนะครับที่ผลตอบแทนสูงมากๆเช่นปีละ 20% ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็แปลว่า เราเนี่ยต้องการผลตอบแทนที่สูงต้องทำงานที่หนัก ต้องยอมรับความเสี่ยงที่สูงขึ้นใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง
ครับ
อาจจะในหุ้นบางตัวแล้วกันก็อาจจะจำเป็นครับที่จะต้องลงทุนในหุ้นที่มีมอสเยอะๆในหุ้นที่อาจจะแบบโตช้าๆหน่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นหรืออาจจะต้องไปลงทุนในหุ้นโตเร็วอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยจะซื้อมอสเท่าไหร่เนี่ยมันประเด็นไม่อยู่ตรง มันอยู่ตรงที่ว่าเป้าหมายของเราเท่าไหร่เช่น ถ้าพี่บอกว่า พี่ลงทุนที่เป้าหมายพี่นะ 10% ต่อปีสมมตินะความจริงไม่ใช่นะครับ 10% ต่อปีเนี่ยคำถามคือแสดงหุ้นโตช้าเนี่ยมอส30ซื้อได้ไหมซื้อได้ ช้าๆนะช้าๆนะมอสหุ้นโตช้าเนี่ยมอส30ซื้อได้ไหมซื้อได้แต่ถามใหม่เบิร์ต ถ้าพี่ตั้งเป้า 20% คำถามคือหุ้นโตช้ามอส30ซื้อได้ไหม คำตอบง่ายๆครับซื้อไม่ได้ครับ ซื้อไม่ได้นะเพราะว่าผลตอบแทนมันไม่แมทช์กันอะมันไม่มีกันอะนะครับพี่อาจต้องซื้อหุ้นโตช้าในหุ้นที่มีมอส
อืม
40-50% อย่างเงี้ยเป็นต้น นึกออกไหมฮะนะ
อืม
นี่คือประเด็นแรกว่าเราจะซื้อที่มอสเท่าไหร่เนี่ยส่วนประเด็นต่อมาในคำถามนี้มันมีประเด็นหนึ่งซ่อนอยู่ก็คือคำว่า บางทีเนี่ยให้มอสเยอะก็ตกรถ ให้มอสน้อยผลตอบแทนก็ไม่ดีนะ
อืม
คือประเด็นนี้ที่บอกว่า บอกก่อนเลยว่าการตกรถเนี่ยสำหรับพี่เนี่ยเป็นเรื่องชินละ ปกติ
อืม
VI เนี่ยไม่กลัวตกรถครับเพราะคำถามคือเราจะต้องกลัวตกรถทำไมล่ะในเมื่อ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกซื้อหุ้นที่มีมอสเท่านั้นเท่านี้เหตุผลมันมาจากเป้าหมายของเราเป้าหมายเราคือปีละ15ปีละ20ถ้าเราซื้อตอนที่มอสมันน้อย แล้วผลตอบแทนอ่ะไม่ได้ตามเป้าที่เราต้องการแล้วเราจะซื้อทำไมจริงไหม ดังนั้นเนี่ยการตกรถเป็นเรื่องปกติครับ ที่รถเนี่ยมันจะผ่านหน้าเราเนี่ยนะครับไปเป็นร้อยๆคันก็ช่างมันครับ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า มันไม่สำคัญเลยว่ารถเนี่ยมันจะผ่านหน้าเราไปกี่ร้อยคัน มันสำคัญว่าไอ้รถที่เราขึ้นต่างหากมันจะได้ตามผลตอบแทนที่เราตั้งไว้หรือเปล่า ตรงนี้ต่างหากที่สำคัญครับ
ก็บางคนอาจจะบอกว่า ก็ได้ก็ดีกว่า ไม่ได้เลยอะ <chuckles> หมายถึงว่าไม่ได้ตามเป้าแต่ได้ กำขี้ดีกว่ากำตดอะ พี่ว่าไง
แต่สำหรับ VI อ่ะเราต้องได้เป้าเราอ่ะ เรา
อืม
ไม่ตกเป้าอ่ะเข้าใจปะ ไม่งั้นแล้วคำถามคือเราจะตั้งเป้าทำไมอ่ะ ถ้าเราบอกว่า
<chuckles>
นึกออกปะเราตั้งทำไมอ่ะถ้างั้นก็ไม่ต้องเป้าเลยไม่ต้องตั้งเป้าเลยก็โยนทิ้งไปทั้งนั้นแล้วเท่าไหร่ก็ได้แล้วทั้งนั้นอ่ะใช่ปะ แต่ถ้าในเมื่อเราตั้งเป้าเราก็ต้องทำให้มันได้เป้านั้นอ่ะเช่นปีละ15ก็ต้องมีกลยุทธ์ว่า
อืม
ต้องซื้อหุ้นลงทุนหุ้นประเภทไหนใช่ไหมส่วนลดเท่าไหร่ถึงจะพออะไรเงี้ย
อืมคือไม่งั้นมันจะมั่ว เดี๋ยวก็ ตัดสินใจมั่วๆซั่วๆ
ไม่งั้นไม่มีจุดตัดสินใจไง ไม่งั้นจะไม่มีจุดตัดสินใจอย่างเงี้ยมันจะเกิดคำถามแบบเนี้ยว่าจะมอเท่าไหร่ล่ะ เพราะแบบมากไปก็ตกรถน้อยไปก็ไม่พอคำถามคือแล้วเป้าเราอยู่ตรงไหนล่ะ ใช่ปะถ้าเป้าเราอยู่ตรงนี้ มอเท่านั้นพอก็ซื้อ ก็แค่นั้นง่ายๆจริงๆมันง่ายอ่ะมันเรียบง่ายอ่ะนะครับมันไม่ได้ซับซ้อน
คืออันเนี้ยเหมือนผมนึกถึงเวลาพี่ตรวจการบ้านลูกศิษย์ที่มาเรียนกันน่ะ คือ ในการบ้านเนี่ยเรา อันดับแรกจะให้ตั้งเป้าก่อนว่าจะเกษียณปีไหนและอยากมี
ใช่
passive income เดือนละเท่าไหร่หลังเกษียณแล้วเหลือเวลาเท่าไหร่กี่ปี
ใช่
เสร็จปุ๊บก็ต้องรู้ว่าผลตอบแทนคาดหวัง
ใช่
ต่อปีที่เราจะทำให้ถึงเป้านั้นน่ะเทียบกับเงินต้นและเงินที่เราจะใส่ไปได้ทุกปีเนี่ย ผลตอบแทนมันต้องเป็นเท่าไหร่มันถึงจะถึงเป้านั้น
ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป้ามันไม่สมเหตุสมผลมันมากไปอะไรเงี้ย ก็มี2อย่างคือต้องเพิ่มเงินเข้าไปเพิ่มได้ไหม หรือเพิ่มผลตอบแทนต่อปี มันก็จะทำให้ ความยากมันมากขึ้นเวลาที่ต้องใช้มากขึ้นหรือลดลงอันนี้
ใช่ ใช่ก็ต้องพิจารณาว่าเราทำได้จริงหรือเปล่า
อันนี้ก็จะมีอธิบายอยู่ในวันแรก เพราะว่าต้องเอาไปประกอบการทำการบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะต้องมาเรียนประเภทหุ้น6ประเภท
ใช่
แล้วหุ้นแต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมี เปอร์เซ็นต์ความคาดหวังตอบแทนผลตอบแทนเนี่ย
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันแล้วก็ความเสี่ยง ความยากไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่
ทีนี้เราก็ต้องเหมือนมาจัดทัพของเราว่าเราอยากจะมีประเภทอะไรกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
แล้วพี่ว่าแล้วก็เข้าไปดูว่าเนี่ยมัน make sense กับเป้าเราหรือเปล่า
ใช่
แล้วก็จะมีคอมเมนต์ว่าอย่างเงี้ย make sense นะ แต่ก็ต้อง จุดๆๆอะไรก็ว่ากันไปต้องทำงานเยอะหรือต้องระวังอะไรก็ว่ากันไปหรือแบบเฮ้ยอันนี้ สองแบบที่เลือกมามันขัดแย้งกันเองหรืออะไรเงี้ย เออก็คือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากว่าเป้าของเรา
ใช่
แล้วมันก็นำมาสู่แผน
ใช่
แล้วถึงค่อยมาเป็น
วิธีการ
ส่วนลดกับหุ้น
อืม ใช่ใช่
อา ครับนั่นแหละ ประมาณนั้น
งั้นอย่างที่บอกว่าจะตกรถกี่คันมันก็ ไม่สำคัญอ่ะมันสำคัญที่ว่ารถที่เราขึ้นต่างหาก ใช่ปะ
ครับ
ว่ามันได้ตามเป้าไหม
อืม ครับ อาโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ